สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่2 เมษายนนะครับ วันนี้แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ เริ่มจากคันแรกเป็นคูโบต้า L3408 คันนี้เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ยังไม่ทันเก็บสภาพนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่160,000 บาทนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลังยางหลัง 80% นะยางหน้าอยู่ที่ 70% นะครับ เครื่องพอได้นะครับ ระบบใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ คันที่ 2 เป็นคูโบต้า L3208 Limited นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเหมือนกันนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ยางประมาณ 80% ยางหลัง 90% นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบสมบูรณ์ครับคันนี้ราคา 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ หน้าหลัง 2 ชิ้นนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้า L3608 นะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ มี อุปกรณ์ใบดันผัน4นะครับ ตัวนี้ราคายางหลังอยู่ที่ 70% นะครับ ยางหน้า 80% ราคาเริ่มต้นยังไม่เก็บสภาพ ราคา ตามสภาพนี้ 255,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L4508 DI คันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง 4 เกียร์นะครับ ถอยช้าถอยอืด ยางหน้าอยู่ที่ 70% ยางหลังอยู่ 65% นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ ตัวนี้ราคาหน้าหลัง 230,000 นะครับ ตามสภาพก่อน คันนี้เป็นคูโบต้า L4508 DI เหมือนกันนะครับคันนี้ ราคาเริ่มต้นที่อ๋อคันนี้ เครื่องหลวมสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าราคานะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L4508 DI Special นะครับ ตัวนี้ นี่เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหลังอยู่ที่ 80% ยางหน้า เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคา 265,000 บาทนะครับ ตัวนี้แถมยางหน้าให้คู่หนึ่งอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม เครื่องเกียร์ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นคูโบต้า L 4708 SP นะครับตัวนี้เดิมๆรถเกรด A นะครับสวยๆเดิมๆเลย น็อตไม่เคยถอดสักตัวเลยนะครับคันนี้ แถมยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับราคา 415,000 บาทนะครับ 415,000 บาทอุปกรณ์ใบดันผ่าน3นะครับ ตัวนี้ ก็มาดู คันนี้เป็น อีสกินะครับ TS 2400 นะครับ TS 2400 คันนี้ เครื่องดีนะครับราคา 45,000 นะครับตัวนี้ เครื่องดีอยู่ เครื่องยนต์2สูบ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ TS 2002 คันนี้จะแพงกว่าหน่อยนะครับ คันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับอันนี้ไม่มีไอไม่มีควันกำลังดี เครื่องแน่นอยู่ คันนี้ 55,000 นะครับ22แรง อีสกิเครื่องยนต์2สูบนะครับสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นสัก ฝาก วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากเบอร์โทรหน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับสวัสดีครับ